เอาไหม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่าวเกาหลีก็ยังบ่ได้กลับดอกครับ ก็คือยังอยู่บ่าวมีแหละ เพราะว่าพวกผมเนี่ยในช่องของอีสานบ้านข่อยเองครับ พ้อแลนด์มาร์คหม่องใหม่ แต่ว่ากับบัดนี้เฮาสิซื้อนี่ไหมครับ ซื้อกล้วยไปอัน
ซื้อกล้วยมาสี่หวีพี่น้องผม สามสี่หวี
สิไปเลี้ยง
เหมือนเดิม กระรอกกระแตสัตว์ป่าทุกอย่าง ลิงค่าง กระรอกกระแต นกหนูปูปีกกินได้เบิด สัตว์ใดที่มันกินตัวนี้
แม่นครับ
ถูกต้องบ่ครับ
ก็ว่าสิให้
บาดนี้เอฟซีเขาแนะนำมาจังซี่ บ่าวเกาหลี
ว่า
ขอจักนาทีก่อน
ครับ
คือเอาหม่องย้ายหม่องละหวีซะ เอื้ออ้ายชายเอื้อยญิง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ น้องนุ่งลูกหลาน
ห้อยไว้ โอเค ได้
แม่น ได้ หม่องละหวี หม่องละใด อย่าไปไว้หม่องเดียว แล้วมันสิญาดกันกิน เพิ่นว่าคันสัตว์ใหญ่มันจังสิได้กิน สัตว์น้อยสิถืกไล่หนี เพิ่นว่าจังซี่
เขาเจ้าว่ามีชะนีพร้อมนี่
แม่นบ่
มีอ้าย
โอ้ พี่น้อง
เขาสิเห็นบ่มื้อนี้ เดี๋ยวเฮา
ครับพี่น้องผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเฮาจังไป
เกิดมาเฮาก็เคยได้ยินชะนี แล้วบ่าวเกาหลีว่ามันสิมีชะนีในแลนด์มาร์คของบ้านสร้าง คือว่าในดอนปู่ตาเฮา
เดี๋ยวผมสิมาบุก
ซึ่งได้รับกระแสการตอบรับอย่างดีในบ่าวเกาหลี
แม่นบ่
แลนด์มาร์คแห่งนี้แหละครับ บ่าวมีสิพาไปชื่นชม เราไปเบิ่งผลงานที่เฮาห้อยไว้เที่ยวก่อน กล้วยที่เฮาห้อยไว้เที่ยวก่อน มันสิมีนกหนูปูปีก มีสัตว์ป่ามากินบ่
ถอดจะเข้า ผมอยู่บ้านสร้างมา 49 ปีแล้ว
ครับ
ผมยังบ่เคย
พ้อ คือกันกับบ่าวมีกับที่แรกในชีวิตคือกัน
แลนด์มาร์ค
แสดงว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่ทันเข้าใจธรรมชาติหม่องนี้ คือว่าพวกผู้นำเพิ่นบ่ทันเข้าใจธรรมชาติที่อยู่ในนี้ แล้วเพิ่นบ่ฮู้ว่าสินำเที่ยวแบบใด คือเฮาสิเฮ็ดสะพานไปแต่นี่บ่พี่น้อง เฮ็ดสะพานไปแต่ปีย่างไปย่างไปแล้วเข้าไปทะลุหม่องแลนด์มาร์คหม่องจุดนำเที่ยวของเฮาบ่ คันเพิ่นคิดได้จังซี่ บัตรละ 10 บาท เชื่อแน่ว่าเดือนหนึ่งเฮ็ดรายได้ให้หมู่บ้านนี่บ่ต่ำกว่า 50,000 บาทถึง 100,000 พี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้
บ่าวมีเว้าได้เด้
แต่ว่าตอนนี้บ่าวเกาหลีสิพาบ่าวมีไปสำรวจเบิ่งก่อนครับ พื้นที่เฮาจังสิคิดค้นอีหยังความคิดดีๆ มา เฮาสิเฮ็ดแบบใด
อ้าว
แต่ว่าตอนนี้สิแนะนำไปเบิ่งก่อนครับ แลนด์มาร์คอีหลี
ไป เอาจังซี่ ก่อนอื่นต้องไปเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้ ไปเบิ่งผลงานว่าเฮาเอาไปเจียหนู นกหนูปูปีก สัตว์ป่าทั้งหลายมีสิมีแนวกินบ่ คันมีแนวกินกล้วยต้องแวง
สำบายมา
ไปลุย เดินกันไปเลยครับ
ไปล่ะ
นั่น เห็นบ่ บ่กล้าอีกแล้ว ต้องย่าง บ่าวเกาหลี บ่าวมีเคยย่างเข้ามากลางคืนก็มาแล้วดีกับทิดบูด ไปลุยพี่น้อง
เอาดิ กล้องเลย
หืม ครับครับ มันมีทางย่างเก่าอยู่ ย่างไปเลยครับ
อันนี้ผักหวานบ่ครับ นี่คือต้นพุด
บ่แม่น ต้นพุด ต้นดอกไม้ป่า ที่เพิ่นเอาไปบูชาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปพี่น้องผม เกินกันแล้ว หม่องใดเป็นตาว่าง โอ้ ต้นมันป่าต้นนี้คือหลอดอ๋อ ต้นมันป่าพี่น้อง ห้ามมาเฮ็ดอีหยังเด้อพี่น้องนี่ ต้นใหญ่อายุเป็น 100 ปีแบบนี้นี่ ห้ามมาซูนเด็ดขาดเลยนี่ บ่าวมียอมบ่ได้ ฮะ นางอาย ในป่านี่บ่ แม่นบ่
ข่อยได้ยินเสียงอยู่ดิมื้อเช้านี่
ตะลุยดอนปู่ตาพี่น้องผม
เฮาบ่เคยได้เข้ามาโดนแล้วเด้ครับ มา จั่งใดก็ฝากไว้เด้อนี่ หม่องนี้เด้อ ไม้ไผ่นี่ กระรอกกระแตมา มารับประทานเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ไม้ไผ่นี่นั่นน่ะ สิไปวางจั่งใดอยู่นี่
เอา ข้อยสิห้อยนี่
ฟัง ฟัง ฟังดีๆ บ่แม่นว่ามันจับแล้วเหี่ยลง คันสิเฮ็ดก็คือหม่องหกๆ วางไว้เป็นเคียสุบไว้ จั่งเคียไม้จั่งซั่นก็ได้อยู่ เข้าไปเลิกก้อนนี่
โอ้ย สิปะ บ่ ข่อยว่ามันทางผ่านพอดี
มันใกล้ทางหลาย มันก็ออกมากินลำบาก มันอายคน ไป
ก็บอกอยู่นี่ เอาใส่เฮา เอา
โอ้ ป่าน่าสนใจพี่น้อง
เจ้าเงา เอา
เอาเงานี่ก็ได้เงาหนึ่ง บ่ไกลทางปานใดดอก เอาหวีหนึ่ง เอา
มาเด้อ มาอยู่มากินเด้อ
เอากล้วยมันมีสี่หวีบ่แม่นบ่บ่าวเกาหลีอั่น เดี๋ยวสามจะเฮ็ดเหี่ยดินี่ หวีหนึ่ง
สามมันได้เกิดสี่ตัว
สามนั่น นั่นแบบนี้เหี่ยแล้วนี่ฮู้เลย โอ้ย
ไป
เอาวางไว้ดีๆ โอ้ สี่
โอ้ย เออ ก็สี่ตัวเนาะ
เอา บ่าวมีสิแนะนำใหม่ บ่าวเกาหลี คือบางครั้งไปวางไว้ลวดหลายก็บ่ได้ มันต้องให้มันแน่นหนาเนี่ยเด้ เจ้าต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์นะ มันกินแล้วมันดึงมันได้
อย่าบาก อย่าบาก
มันกินแล้วมันดึงมันได้
บาดนี้เฮาสิลัด
เอาไว้จังซี่พี่น้องเนาะครับเนาะ มีคนนำพุ่น ไปพุ่นอีก
ครับ ตัวนี้บ่
แม่น แม่น ย่าง ย่าง จริงจังเด้นี่มา นี่มา
จริงจัง
ให้อาหารสัตว์นี่ บ่แม่นมาเฮ็ดเล่น
นี่ โอ้ เวิ้งว้าง
นี่พี่น้องผม
มา มา
นี่ประตูเข้าแลนด์มาร์คของเฮา เห็นบ่ เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว บ่าวเกาหลี ไอ้นี่ จะต้องห้อยไปมองนี่ อีกเขี้ยหนึ่งค้างไว้ดีๆ มันนอกโพด บ่ได้ เอา
ของใดข้อยบ่
จังซั่นก็ได้ นั่น เข้าไปเอาสาดออก
ห้อย ห้อย ห้อยเลยบ่ ห้อยบ่
คือจังเฮาห้อยเสียกนี่แหล้ว เบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เอามานี่ครับ
อ๋อ
เอามา
ขอบคุณนะ
เอา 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 ถอยออกมาซะก่อน เดี๋ยวว่ามีสิห้อยเบิ่ง
โอ้ แลนด์มาร์คสร้างช้างนี่หว่า แสดงมี มันมีคนเที่ยวมากกว่า
นี่จังซี่นะ นี่พี่น้องนี่ นี่เฮาก็ห้อยไว้จังซี่ คันเพิ่นลงมาเนี่ย เพิ่นลงมาจากเทิงเนาะพี่น้องเนาะนี่ จากเทิงจากใดบ่ว่าสิเป็นนกหนูปูปีกมาจากพุ่น จากพี้ หรือว่าจากทางใต้ทางใดนี่พี่น้อง กะได้เต้นได้ไต่ขึ้นมา กะสิได้กินกัน เอา บ่าวเกาหลี
มันสิเวิ้ง
อีกหวีหนึ่งอยู่หั่น มีจักหวีนี่เหลือ เออ หวีสุดท้ายจังห้อย
สอง สอง สอง
ครับ ครับ เอาไปทางนั้น
มื้อนี้มาอันเลี้ยงกระตงกระแตเด้อ หลวงปู่ให้ลูกให้พร
เอามาให้ปู่ บ่มาละ บ่มาใดครับ
บ่มาละครับมื้อนี้
ห้อยเด้ ห้อยเด้
เดี๋ยวผมสิมาหากินเอาอีกดอก นั่นไป เฮาลุย ป๊าด เจอแลนด์ แลนด์มาร์คครับ อย่าว่าแลนด์มาร์คเถอะครับ
ยังถ่าย ยังถ่าย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ข่อยเบิ่ง โอ้ยเนาะ นายบ่าวเกาหลีนี่เว้ย การห้อยมันสิไปยากอีหยังกะดอกกะเดียแท้ เบิ่งจุดเหมาะสมแล้วก็ห้อยลงไป
โอ้ย ปุ้ย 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 คุณบ่า นี่ ลิง นี่
นี่พี่น้อง ให้มันแน่นหนาจักหน่อยน่ะนะ กะว่าจับได้ก็สิบ่ได้พังลงง่ายๆ พี่น้องผม นี่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
เอา เพิ่นอาจอยู่ปลายไม้พุ่นน่ะ
เนาะ เอา ก็หนีขึ้นกงไม้เบิดนั่นล่ะ นกหนูปูปีกก็ได้
ก็เลยมาครับกับอีสานบ้านข่อย ข่อยจะลุย
คือจริงๆ เฟิร์นบ่น่าสิขึ้นสูงปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่ขึ้นฮอดปลายไม้เลย บ่าวมีก็สงสัยอยู่พี่ อย่าไปสั่นเด้อ อย่าไปสั่นเด้อ เฮาเห็นเป็นป่าจังซี่แม่นบ่พี่น้องนี่ เฮาเห็นเป็นป่าจังซี่ แต่ว่าภายในนี่ มันเป็นถ้ำ
แลนด์มาร์ค มันจังซั่น
มันเป็นถ้ำ เข้าไปบ่ได้เด้ อย่าไปเหยียบเด้อ ลุยดิบหัวพุ่นดินี่ ทางในมันเป็นตม แล้วเป็นคือจังบ่อดินดูดนี่พี่น้อง
เอา คือจังเฮามาหมู่บ้านแหม มันเป็นหนัง
แม่น เฮาไปฝั่งพุ่น เฮาต้องอ้อมไป
เฮาสิอ้อมไปบ่
แม่นครับ อ้อมไป ไป คันซ้ำสมมุติเฮาสิล่า บ่าวมีแนะนำเลยแถวนี้ เอาเข้ามาอ้อยพี่น้องผม เอาบักไม้บักไหลมาอ้อยจังซี่แหละ แล้วก็มาย่างยิงย่างล่าเอาโลด แต่ว่ามันบ่สมควรสิเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ เฮาก็บ่เฮ็ด อันใดสมควรสิอนุรักษ์รักษากะ ช่องไอเลี้ยงครับผม เพิ่นกะแนะนำมาเด้อครับเด้อ นี่ละ เอานี่หม่องหนึ่ง นั่นหม่องหนึ่งพี่น้องผม แล้วก็อยู่เหง้าไม้ตรงนั้นอีกหม่องหนึ่ง ก็คือให้กระจายกันกินไปเนาะครับเนาะ
เอาบัดนี้เฮาสิมีป่องเขาบ่
โอ้ย ไปทางใดล่ะบ่าวเกาหลีเฮา
ตันเลย
เขามาหลังแลนด์มาร์คพี่น้อง เขามาทางหลังเดี๋ยวนี้ คันแนวนี่ นี่ เขามาทางหลังแลนด์มาร์คสร้างๆ เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่งความสวยงามล่ะ มุดไปได้บ่ คันไปบ่ได้อย่าไปเด้อ ถอยคืนพี่น้องผม
บ่เป็นตาลงดอก บ่เป็นตาลง บ่มีเขาลงดอก
เอาอีกเคียหนึ่งเอาไว้หั่นซะ นั่นๆ เคียไม้นั่น ให้มันแล้วโลด เพราะว่าอยู่พุ่นหลายหวีอยู่ รับรองมาพ้อแท้ละ นกหนูปูปีก รับรองมาพ้อแท้ เอามา นี่เนาะพี่น้องเนาะ
บอกเพิ่นว่าเฮาไปขอเขาหม่องใหม่ก่อน
เดี๋ยวบ่าวมีสิเขียนไว้จังซี่ โอ้ ต้นนี่แหม มาโพดมาเหลียแท้พี่น้อง
เพราะว่ามันป่าดงดิบอีหลีนี่ บ่เป็นอีหยังติ นี่
สุดยอดว่าพี่น้องอุ้มนี่ คันซ้ำคนสิมาล่าพวกอีเห็นพวกกระต่าย พวกแล่นพวกใดนี่ได้เบิด แต่ว่าห้ามพี่น้อง บ่าวมีขอห้าม ขอห้ามเด็ดขาด คันบ่าวมีพ้อคือบ่าวมีกันล่าคนทันทีคือกันนั่นนะ คันคิดว่าสิมาล่าของในนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีประกาศไว้นะตรงนี้เลย ไทบ้านเฮาก็ได้ทุกผู้ทุกท่าน คันคิดว่าสิมาล่าสัตว์ป่าของป่าในนี่ บ่าวมีสิล่าคืนเด้อครับเด้อ บอกกันไว้ก่อน เอา นี่ครับพี่น้องผม คือให้มันสุกไปเรื่อย หน่วยสุกก็ให้เพิ่นมากินไปเนาะพี่น้องเนาะ จังซี่ หน่วยดิบก็ปล่อยไว้นะ ประมาณว่ากินหน่วยสุกไป หน่วยดิบก็ปล่อยไว้ ซึ่งกะเบิ่งเอานี่ ทางมาทางไปก็ได้เนาะครับเนาะ ตามเคียห้องซุ่มเฮานี่ล่ะ เคียไม้ป่าเฮา ก็มานี่ก็ไปจังซี่ ป่าแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็อุ้มจังซี่ เอาพี่น้องผมกะ มันก็บ่ทั่วถึงละ บ่าวมีด้วยงบประมาณ ต้นทุนก็บ่ได้หลายหลวงอีหยัง กะมื้อละ 40 50 บาทไปเนาะพี่น้องเนาะ กะผู้ขายกะต่างเพิ่นให้ฟรีมานำ ว่าเฮาเอามาเลี้ยงสัตว์ป่าซะละเพิ่นก็ให้มา ให้ได้ไปกะโอเค ดีต่อใจพี่น้องผม อุ้ย แม่งอีหยังเลยพี่น้องนี่ เขาเอิ้นตัวอีหยัง เขาเอิ้นตัวอีหยังพี่น้อง โอ้ย เห็นแต่ในโทรทัศน์เด้อนี่ นี่ อีหยังบุนี่ จักแมงมุมหยัง
โอ้ย อย่าไปใกล้มัน อย่าไปใกล้มัน ปล่อยมันไป
ระวังเด้อ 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 อย่าดึงให้มันขาดแม่ เราจะไปดึงเฮ็ดหยัง อย่าไปดึง
เพิ่นสร้างไหม
เอ้า
อันเขาจะว่าตัวไอ้แมงอิหยังก็แมง
แมงมุม โอ้ย กันนี่แหละแมงมุมนะ เจ้าสิเอิ้นแมงยางซีนจังใดเย็นนี่
แมงยางซีนเว้ย
บ่แม่น แมงมุม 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 แมงมุมเนาะพี่น้องเนาะ
อู้ ตอดปวดเด้อ
ห่วย แมงมุมขึ้นชื่อใบแมงมุม ไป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  เดินเดิน
เข้าไปนะ
หลงทางอีกแล้วพี่น้องผม มา บ่าวเกาหลี บ่าวมีนำมา เอา ไผสิไปถืกกะว่ากันไป เอา บ่าวมีมาทางนี้ บ่าวเกาหลีสิไปทางนั้นพี่น้อง ครับ มาเบิ่ง บ่าวมีกับบ่าวเกาหลีไผสิสอดทางก่อนกันพี่น้อง ไป อีหยัง อีหยังพี่น้อง อีหยังแล่น งูบ่ เว้ย ระวังได้แม่เรา งูก็หลายอยู่แล้ว มันเป็นป่าน่ะ งูหยัง ฮะ เขาก็ไผ่บ่ งูสิงบ่ ฮะ ห่วย อย่าไปเว้าผู้ใดฟังเด้อ มาหาล่างูล่าใดบ่ได้เด้
เห็นบ่ ตัวประมาณโทเดอร์โปรตีนล่ะ
เอาพี่น้องผม เขาเอิ้นดอกอีหยังนี่ บ่าวเกาหลี
เอามานี่ โยนมา
อุ้ยคืองามแท้ อะมีดอกไม้อันนี้อยู่บ่บันไดสร้าง ดอกอีหยัง ดอกอีหยังเดี๋ยวมันมาจากต้นอีหยังวะ
โอ้นี่อันนี้เขาเจ้าอันนั้นต้น
มาจากต้นอีหยังพี่น้อง
เพราะว่าเขาจะหนีบกันตัวหนีบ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 ไอ้อิหยังก็
โอ้ยอยากหูว่าต้นอีหยังบ้าวไก่บ้าวไก่บ้าวไก่เบิ่งแน่นอนละคลิปนี้เดี๋ยวบ้าวไก่ ใจเย็นๆค่อยๆพลิกเบิ่งให้แน่เด้อครับเด้อว่าดอกอีหยังบ้าวไก่นี่ มันล้วนมาจากทางสูงแน่นอน ทางเทิงพุ่นละคิดว่า
อันนี้ฟัง
ที่เป็นดอกอีหยัง
ฟังมานี่ตามประสบการณ์ของไอ้บ่าวมีมา เขาซุบกันบ่สี่แล้วก็ซุบกันบ่
จังหวะเด้อ แม่นบ่เอาไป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 ลุยต่อ เอาพี่น้องผม เฮาสิไปเขาทางไหนดีบ้าวมีสิเขานี่บ่
แม่นหลังปูนล่ะหลังทางปูนล่ะ
ไปพ้อกันอยู่หม่องเก่าเด้อ
โอเคแลนด์มาร์คเนาะ
ครับผม
ข้อยก็สิ
ไป
ร้อยร้อยร้อยไปนี่ล่ะ
ครับ เอาบ้าวเกาหลีสิเข้าทางนี้พี่น้องผม
อ่ะติดตามเด้อ
ครับ บ้าวมีสิไปขอเข้าทางนาพี่น้องผม ไปลุย อย่าหลงกันเด้อเราหลงป่าบ่เป็นศาสตร์ดิพี่น้อง บ้าวมีสิขอเข้าทางพี่น้องผม เป็นคลิป ไอ้นี่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปแก้เครียดคลายเครียดของเฮาท่ามกลางดอกท่องกวาวหรือว่าบ้านบ้าวมีเอื้อนดอกจานครับผม บ้านบ้าวมีเอื้อนดอกจานเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ไปกันพี่น้องว่าบ้าวมีสีน้ำห้าบ่าวเกาหลีพ่อว่า แต่ว่าขันพ่อบ่พ่อผู้สร้างเอ้ย พ่อบ่พ่อก็ต้องมีนี่ติดตัวไปนํพี่น้องขั้นสันซวยซวยแน่นอน ขันบ่มีน้ำ เพราะว่าหยัง โอกาสสิหลงมันก็มีบ่แม่นบ่มีเด้นี่ บุกพี่น้องผม ไปจังใดดีละพี่น้องผมมาคือ เป็นงงๆบัดหนึงเด้เดี๋ยวนี้ ไม่ล่มกะหลายนี่แล้ว อึบอึบ อึบ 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 ใส่ต่อเลย <laughs> บ่าวมีว่าบ่าวมีไปต่อบ่ได้เด้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปพี่น้อง บุก ชื่นชมธรรมชาติน้ำกันเนาะครับเนาะ ว่ามีกระเสียวหลงคือกันเด้นี่ อันนี้เป็น คันที่บอกตรงๆอุ้ยกระรอกพี่น้องเห็นบ่ นั่นกระรอกนั่น กระรอกไปแล้ว นี่ละมันมีธรรมชาติอยู่แล้ว อันนี้เป็นตูบเก้าปูตาคนเนาะครับเนาะนี่มองนี่ หืม ฮะ
อยู่ไส
เช็คแล้ว ไปทางใดซั่น
เอาหมู่บ้าน
โอ้ย พุ้น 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 ต้นหน้า ต้นหน้า เป็นสีเขียวๆ อยู่ไป
อันนี้ดอกทงบ่นี่
ฮะ
อันนี้ดอกทงบ่
เอาสาดมาปูนั่งกันโก้โก้โลดพี่น้องผม ว่าสิมานั่งพูดคุยกับพี่กับน้องชิวๆ กับบ่าวเกาหลีเนาะครับเนาะ โอ้ ใส่กล้วยบ่าวมีอยู่ไส ฮะ
เชี่ยเมื่อวาน
เชี่ยมื้อวานนี่แล้วที่เอามามัดไว้ ฮะ บ่แม่น เอา เดี๋ยว มื้อนั้นมาบ่หกปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวมีบ่ฮู้ด้วยซ้ำไปว่าบ่าวมีห้อยกล้วยไว้ไสพี่น้อง เอาเด้อเด้อว่า อิหยังวะ ในที่สุดพี่น้องผม ในที่สุด เอ๊ะ เขี่ยกล้วยห้อยไว้ไส <laughs> หาเขี่ยกล้วยบ่พ้อพี่น้องผม หาเขี่ยกล้วยบ่พ้อ เดี๋ยวไปนำหา หลงแล้วพี่น้อง นี่เฟิร์นเนาะครับพี่น้องเนาะ ขึ้นฮอดปลายไม้ ไล่ลงมา เดี๋ยวบ่าวมีเบิ่งทางเข้าอีกทางหนึ่งของแลนด์มาร์คสร้างๆ เฮาพี่น้องผม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่บ่าวมีกับบ่าวเกาหลีได้ค้นพบเนาะพี่น้องเนาะ แค่เข้ามานี่ก็เสียวสันหลังวาบแล้วพี่น้องผม นี่ประตูเข้าพอดีเลย ท่านผู้นำทั้งหลายเด้อครับเด้อ คันเล็งเห็นความสำคัญของหม่องนี้เนาะบ่าวเกาหลีเนาะ
ว่างั้นนะ เฮามาช่องนี้บ่ ช่องไหนเฮามา
มื้อแรกเฮาเข้าทางคุณตัว
บ่ เฮาเข้านี่ แต่ว่า
โอ้ แม่น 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 ช่องนั้น
โอ้ นี่
เออ ช่องนั้น
โอ้ สวยงาม สวยงาม บ่เคยพ้อ บ่เคยว่าสิมา โอ้ เจอแบบนี้
นี่ก็ธรรมชาติ อันนี้ถามว่าบ่าวมีสิซอยบ่ บ่าวมีก็บ่กล้าซอยพี่น้อง อันนี้เป็นแมงปอ แมงปอติดกับดัก เป็นแมงปอติดกับดักแมงมุมตัวนี้ ซึ่งถามว่าบ่าวมีสิซอยบ่บาดนี้ก็
ซอย ซอย ดึงออก ดึง
ห่วย ห่วย บ่ได้เด้ครับ เป็นธรรมชาติการหากินของเพิ่น ถ้าเฮาซอยปุ๊บ เพิ่นก็สิบ่มีอาหารการกินเด้บาด แม่นบ่พี่น้องผม นี่แมงมุมตัวนี้ เอา ก็จำเป็นแหละ บ่แม่นใจบุญ อันนี้มันเป็นธรรมชาติ อาจสิเบิ่งโหดร้าย แต่ว่าเป็นระบบนิเวศ เป็นห่วงโซ่อาหาร ซึ่งเฮาก็ต้องยอมเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งกันชัดๆ มาเบิ่งกันชัดๆ ว่ามันสวยงามส่ำใด แค่ปรับปรุงขึ้นอีกจักหน่อยพี่น้องผม เอาเสาสูงๆ มาปักไว้ ให้เฟิร์นนี่ขึ้นไปเป็นล้อมรอบ เป็นคือจั่งจูราสสิกพาร์คเมืองไทยนี่พี่น้อง
เฟิร์นบ่ครับ เฟิร์นบ่
เขาเอิ้นเฟิร์น นี่ นี่พี่น้อง เอาเบิ่งกันใกล้ๆ นี่เขาเอิ้นเฟิร์นเนาะครับเนาะ แม่นบ่ เอา
โอ้งาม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 ผมก็มาพ้อดิ
ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งตัว เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตย่างกายนะ
มันมีน้ำบ่ล่ะ บ่มี คันมีน้ำเขาบ่อยากให้ไปไหนเด้อ ไปไปไป คันมีหยังก็ตกตมก็ฮ้องบอกให้เด้อ
เอากล้วยบ่แม่นอยู่พี้บ่บ่าวเกาหลี
บ่แม่น พี้อยู่พี้ พี้
ฮะ นี่ต้นไม้ โอ้ย นี่เด้ ห้อยอดต้นอยู่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกล้วยก่อนพี่น้องผม นี่ ว่าแม่นอยู่นี่ โอ้ มีฮอยกิน ปาด ยี่ <laughs> นี่ ฮอยกินเต็มๆ พี่น้องผม นี่แหละที่ว่ามีต้องการก็คือให้มากินจังซี่แหละนี่ นี่ นี่
แสดงว่ามี
เบิ่งกันเต็มๆ เลยครับเด้อ นี่
โอ้
มีฮอยกินแล้ว
ครับ ครับ
บ่าวมีมารบกวนเด้นี่กับบ่าวเกาหลีนี่ ยังว่าเพิ่นหนี เพราะว่าฮอยกัดใหม่ๆ นั่น กัดมื้อเช้านี่นะ
โอเค โอเค เอาทั้งตั้ง
เพิ่นฮู้แล้วว่ามีกล้วยมีหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นฮู้ว่ามีกล้วยมีหยังกินแล้วพี่น้องผม ก็ถือว่าสบายแล้ว คันแนวนี้ก็ถือว่าได้ผลหอมไปทั่วทีปทั่วแดน สี่ห้าหน่วยพุ้น
ป๊าดโธ่
มันก็สิไต่ขึ้นมาแต่พุ้นตั๊วเนาะพี่น้อง
เจ้าว่าหยังกระรอกกระแตบ่
ไต่แม่นกระรอกกระแต แค่นี้ข้าง อีเห็นอีใดบาง แล้วแต่สิมากิน ได้ผลพี่น้องผม มากินอยู่เด้อครับเด้อ มากินอยู่ นี่แหละบ่าวเกาหลี คือธรรมชาติสรรสร้างมาแล้ว อยู่ที่คนเฮาสิรักษามันได้ส่ำใด
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ครับผม ไป เขาไปนั่งเล่นจักคราวแล้วเฮาก็อำลาพาจากเพิ่นไป
เฮาก็เบิ่งเล่นมาจุดชมวิว เดี๋ยวสิพัฒนา <coughs> บ่าวเกาหลีกับบ่าวมีก็สิพัฒนา
ส่วนนกตัวนี้ก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง นี่ นกตัวนี้ก็อยู่คือเก่า บ่าวมีงงว่ามันเป็นจังใดตายซั่นเดะ เบิ่งเอาชัดๆ เด้อครับเด้อ เขาเอิ้นอีหยังบุนี่ บ่าวมีก็บ่ฮู้ นกอีหยังบุนี่ นกพิราบ นกตัวนี้ก็ยังคือเก่า เป็นซากคือเก่า หล่นลง ตายโดยธรรมชาติ ก็อยู่แบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ บ่าวมีซี้ให้เห็นเลยนี่ นี่ จังซี้แม่นบ่พี่น้อง คันหาหลักมาปักแม่นบ่ สูงๆ ขึ้นให้มันเป็นแถว เป็นแถวขึ้น แล้วให้มันล้อมรอบเป็นวงกลมอยู่นี่บาด ทางกลางเพิ่นว่าเป็นดินคำพี่น้อง เป็นโคลนดูด ว่าง่ายๆ ซะเป็นดินดูด คันย่างเข้าไปลมบัวโลดว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยบ่มีผู้ใดกล้าย่างเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมันเป็นเฟิร์นขึ้นแบบนี้ อยู่ด้วยความชื้น
บ่จังได๋บ่าวมีกับบ่าวเกาหลีก็บ่มี
อยู่ซื่อๆ ดีบ่ดีไดโนเสาร์โผล่ออกมาเฮ็ดจังได๋พี่น้อง
ผมเจาะแล้วผมว่า
ครับ อยู่ซื่อไดโนเสาร์โผล่ออกมาบ่ได้การเด้พี่น้อง นี่แหละครับ เอาให้เบิ่งกันชัดๆ อีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ความสวยงามของแลนด์มาร์คบ้านสร้างๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพวกผู้นำเห็นอยู่ เบิ่งอยู่กะฟ้าวมาปรับปรุงภูมิทัศน์ล่ะครับ บ่าวมีเชื่อว่าคนบ่น้อยต้องการมาเบิ่งหม่องนี้
บ่าวมี
วัยรุ่นวัยใดทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่เฮาก็อาจสิ บ่าวมีว่าเฮ็ดให้เป็นสะพานล้อมรอบนะ เฮ็ดเป็นสะพานล้อมรอบ แล้วก็ย่างอ้อมถ่ายรูปน่ะนะ แม่นบ่พี่น้อง เป็นสถานีสร้างๆ ก็ได้ เป็นสถานีสร้างๆก็ได้พี่น้องเอาบ่าวมีขออนุญาตเหยียบมาอีกจักหน่อย นี่ นี่จังสิต้นไม้ปึ๊บเฟิร์นก็คุ้มขึ้นมาเลยบาดเฮาเฮ็ดสะพานรอบๆนี่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดสะพานขึ้นมา เฮ็ดสะพานอ้อมย่างอ้อมน่ะนะเพราะว่าเฮาสิไปกลางบ่ได้มันสิเป็นดินดูดแม่นบ่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดสะพานรอบย่างแล้วก็เฮ็ดฮอดทางเข้า พุ่นละบ่าวเกาหลีก็ได้ นั่งเบิ่งธรรมชาติสุดยอดว่าพี่น้อง โอ้ยขอเสียงสวดๆเนี่ยพี่น้องผม ได้ผลทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดมาเนาะครับเนาะ เอา ไปหาบ่าวเกาหลีกันบาดนี้แล้วก็เบิ่ง บ่าวมีว่า โดยส่วนตัวนี่เฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยพี่น้องผมต้นไม้ใหญ่มี ต้นไม้ใหญ่มีต้นไม้น้อยมี มีเฟิร์นมีใดคือจังยุคจุราสสิกภาคบ่ซั่นพี่น้องว่า
คนพ่อมาบ้านนี่แหม
ค้นพบได้มือสองมือเกิดมาเขาก็เคยมาพ้อนี่ล่ะเอาเว้าตรงๆความสวยงามขนาดนี้พี่น้องผม ท่านผู้นำเบิ่งคลิปนี้อยู่ กะเข้ามาจัดการซะเด้อครับเด้อก่อนที่มันสิมุนสิได้ไปหลายกว่านี้เขามาบูรณะขึ้นเขามาเพิ่มเติมมองใดมันขาดมันตกมันพองแล้วก็เฮ็ดสะพานเขามาอ้อมคือบ่าวมีว่านี่อ้อมยางถ่ายรูป ดังพี่น้องผมบ่าวมีว่าดังแน่นอนการันตีแบบ ครับ บ่าวมีการันตีได้เลยว่าถ้าฮู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเฮ็ดให้มันดีขึ้นพัฒนาเชิงสร้างสรรค์ เฮ็ดสะพานยางเข้ามาอ้อม อ้อมยางถ่ายรูป เฮ็ดจุดให้มันน่าสนใจเฮ็ดให้เฟิร์นขึ้นล้อมรอบสะพานแล้วเฮาย่างใช้เวลาบ่เกิน3ปีถึง4ปีมองนี่ดังแน่นอนพี่น้องบ่าวมีกล้าการันตีเลยมองนี่ ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไปบ่าวมีกับบ่าวเกาหลีขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เฮาก็เอาอาหารมาให้สัตว์ป่าทั้งหลายแหล่นกบางชะนีกระแตกระรอกกระต่าย อีหอกอีเห็นอีหยังทั้งหลายแหล่ที่มีอยู่ในนี้ก็คือให้มาอยากมากินไปเอามาย้ายไปคู่มองแล้วพี่น้องผมส่วนจุดแรกที่เฮามาไว้ กินเอา เข้าไปหาบ่าวเกาหลีก่อนบาดนี้
มาครับมา
เอาบ่าวเกาหลีอำลาพระจากพี่น้องเนี่ย
ครับมื้อนี้พามาเที่ยวแล้วครับเด้อผมว่ามันสิเป็นประจักษ์สร้างเฮานี่ อำเภอไชยมูลเฮายโสเฮานี่สิเป็นแลนด์มาร์คจุดนี้ เฮาบ่ทันค้นพ้อครับว่ามัน เฮามีของมีค่าอยู่ครับ เฮาใช้มันประโยชน์บ่แต่ผมว่าผมมาเบิ่งแล้วเมื่อวานผมมาสำรวจเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่กับบ่าวมี พ้ออีหลี มาเจอจุดนี้ครับ ป้าสวยงามสวยงาม อันนี้หน้าแล้งนี่ครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่เอา
สุดยอดก็นี่หน้าฝนเขียวนี่ขนาดหน้าแล้งเด้นี่
เบิ่งเลยครับเบิ่ง
ถ้าบ่ชุ่มชื้นบ่ดีอีหลีนี่บ่สามารถ
ต้นนี้ยังก็ต้นนี้ยังก็ต้นไอ้คริสต์มาสแหม
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมพ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับผม